วันนี้เราจะมาทำเมนูปลานะคะ ฉู่ฉี่ปลา ปลาที่นี่ก็จะเป็นปลาแช่แข็ง ชื่อมันอ่านยากนะคะ <laughs> จำไม่ได้ แต่รู้สึกว่าจะเป็นปลามาจากอาร์เจนตินาอะไรพวกนี้ค่ะ ตอนนี้ขั้นแรกเราก็จะมาล้างปลาก่อนนะคะ ล้างด้วยเกลือนะคะ เพื่อขจัดเมือกแล้วก็ความกลิ่นคาวนะคะ ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ก็ยังอยู่ที่น้ำพริกแกงใต้นะคะ เพราะว่าติดใจในความ เผ็ดร้อนแล้วก็ถึงพริกถึงเครื่องทุกอย่างเลยนะคะ น้ำพริกแกงทางใต้ ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลจะหนักหวานเพราะว่าไม่ได้ใช้ผงชูรสนะคะ ต้นหอม ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกแดง ตัวนี้เป็นกะทินะคะ ที่นี่อากาศหนาว กะทิกระป๋อง ก็จะประมาณนี้นะคะ เริ่มทำกันเลยนะคะ ตั้งกะทิให้เดือด ตั้งกะทิให้พอเดือดนะคะ ร้อนแล้วปุดๆแล้วนะคะ น้ำพริกแกง ลงไปผัดนะคะ เตาฝรั่งนะคะ มันก็จะร้อนอยู่แต่ว่า อาจจะไม่ แบบ สะอกสะใจเหมือนเตาบ้านเรานะคะ แต่ร้อนร้อนนานนะคะ ร้อนช้าแต่ว่ามันร้อนนาน ผัดน้ำพริกให้หอม เราจะยังไม่ใส่ น้ำปลานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวชิมก่อนแล้วค่อยปรุงรสทีหลังนะคะ ใส่ผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาล แล้วก็ใส่ปลานะคะ ปลาหลังจากล้างให้หมดเมือกหรือหมดกลิ่นคาว แล้วก็จะมาหั่นแบบนี้นะคะ ใส่ปลาแล้วเราจะยังไม่พลิกนะคะ เราจะอบ ปิดฝา สักพักแล้วเราจะมากลับนะคะ เราจะไม่คนไปคนมาเพราะว่า เดี๋ยวปลาเราจะเละนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ต้นหอมกับ ใบมะกรูดแล้วเราก็ อบไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เราก็จะได้กินฉู่ฉี่ปลานะคะ สไตล์ครัวไทยในต่างแดน วันนี้เราจะกินกับอะไรเครื่องเคียงของเราก็จะมีนี่นะคะ แตงกวา แล้วก็ ตรงกลางจะเป็นกะหล่ำปลีดองนะคะ ดองเอง แล้วก็ ประมาณ 4 วัน วันนี้กลิ่นมันหอมฟุ้งเลยนะคะ แล้วก็เปรี้ยวกำลังดี อร่อย เผ็ดร้อน สะใจมาก เปรี้ยวแซ่บนะคะ แล้วก็ ฉู่ฉี่ปลา เผ็ดร้อน เข้ากับอากาศหนาวได้ดีเลยนะคะ